คนที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงของการเป็นอัลไซเมอร์นะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะเป็น1ใน 10 หรือเปล่าของคนที่เป็นอัลไซเมอร์ กลุ่มเสี่ยงของคนที่จะเป็นเนี่ย มีสเปคยังไงบ้างคะอาจารย์
กลุ่มเสี่ยงก็คือจริงๆมันมีความเสี่ยงที่มันเลี่ยงไม่ได้อะเนาะครับ จะมีสัก
ค่ะ
3อย่างที่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ถ้าใครมีเนี่ย ก็คือเป็นความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออันที่1เป็นผู้หญิง
ค่ะ
เพศหญิงนะครับ ก็จะพบว่าเพศหญิงมีโอกาสมากกว่าเพศชายหมายความว่าคนไข้
ค่ะ
สมองเสื่อมโดยเฉพาะอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับ3คนเนี่ยจะเป็นผู้หญิง 2เป็นผู้ชาย 1
ค่ะ อื้อฮือ ค่ะ
นะครับมันผู้หญิงก็มีความเสี่ยงนะครับถ้าท่านเป็นผู้หญิง ท่านมี อายุเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะอายุเกินเช่น75ปีขึ้นไป นะครับแปลว่ายิ่งท่านมีอายุยืนยาวโอกาสที่จะเกิดภาวะสมองเสื่อมก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันที่3 ก็คือประวัติครอบครัวครับ
ค่ะ ประวัติครอบครัว
ถ้าท่านมีญาติสายตรง นะครับ
ค่ะ
มีญาติสายตรงหมายถึงว่าพี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าห่างออกไปเช่นปู่ย่าตายาย นะครับเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับท่านจะมีความเสี่ยงสูงกว่าคนอื่นหลายเท่าเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันเนี้ย
ก็กนกวรรณนี่ก็เข้าข่ายเป็น1ข้อคือเป็นผู้หญิง
ความเสี่ยง
<chuckles> แต่ว่า ยังไม่เข้าข่ายอีก2ข้อคือ75บวกกับมีญาติสายตรงที่เป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ท่านผู้ชมของเราเนี่ยเข้าเงื่อนไขนี้ทั้ง3ข้อเลยนะเป็นผู้หญิงอายุ75ขึ้นไปแล้วมีญาติสายตรงเป็นอัลไซเมอร์ด้วย
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วซึ่งสัดส่วนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะผู้ชายกับผู้หญิงนี่คือผู้หญิงเนี่ย2ใน3ใช่ไหมคะคุณหมอที่จะมีความเสี่ยง
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นอัลไซเมอร์มากกว่า
แล้วก็มีความเสี่ยงอื่นๆอีกที่จริงๆมันอาจจะปรับเปลี่ยนปรับลดได้นะครับคนที่
ค่ะ
มีความเสี่ยงเช่นคนที่เรียนหนังสือไม่ได้สูงมาก นะครับ
ค่ะ
ก็มีตัวเลขว่าเช่น เรียนต่ำกว่า12ปีลงมานะครับ12ปีเนี่ยก็น่าจะประมาณม.6 ในอดีต
อืมค่ะๆ
นะครับ หรือว่ามศ5นะครับ คนที่มีหูตึง นะครับ
อา
คนที่มีโรคประจำตัวที่สำคัญก็คือเช่นความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูงนะครับคนที่อ้วนนะครับ
ค่ะ
คนที่เป็นเบาหวานนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่มาพร้อมกับเรื่องของหลอดเลือดนะครับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆนะครับคนที่ดูดบุหรี่นะครับ
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้เป็นความเสี่ยงนะครับก็คือว่าถ้าใครมีหลายๆข้อที่ผมว่ามารวมๆกันเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ครับ
หมายความว่าความเสี่ยงที่อาจารย์พูดมาประมาณตะกี้ประมาณสัก10ข้อเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังลอง checklist ไปถ้าตัวเองมีพฤติกรรมเสี่ยงมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยในแต่ละข้อทั้ง10กว่าข้อตะกี้นี้นะคะก็แปลว่าความเสี่ยงก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ตะกี้อาจารย์บอกว่าใครที่มีพฤติกรรมดื่มแอลกอฮอล์เยอะจะเสี่ยงมากขึ้นเยอะในที่นี้เนี่ยปริมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อเยอะก็คือดื่มทุกวันนะครับ
ดื่มทุกวันค่ะ
ดื่มทุกวันดื่มจนเมาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือเยอะ นะครับแต่ว่าก็จะมีคนบอกว่าบางคนผู้สูงอายุบางคนก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
เล็กน้อยหลังทานอาหารนะครับดื่มไวน์นะครับปกติถ้าดื่มสักวันละแก้วอย่างเงี้ยก็ยัง
ค่ะ
โอเคอยู่นะครับแต่ถ้าดื่มวันละ2แก้ว3แก้วเนี่ยอันเนี้ยเยอะเกินไปแล้ว
ค่ะ อานะคะ
ก็จะเป็นเสี่ยงความเสี่ยงครับ
ค่ะคือวันนี้เราคุยกันเนี่ยได้รับความรู้เบื้องต้นก่อนเลยว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นผลมาจากเรื่องของสมองที่เสื่อมตามอายุที่มากขึ้นใช่ไหมคะยิ่งอายุมากยิ่งเสี่ยงนะคะจะเป็นสมองเสื่อมแต่ โรคอัลไซเมอร์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่เรื่องของความผิดปกติทางสมองแต่ว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพจิตด้วยโรคทางจิตเวชก็มามีส่วนเกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์ด้วยเขาไปเกี่ยวดองกันได้ยังไงคะอาจารย์
ครับ ความเสี่ยงเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้พูดก็คือเรื่องภาวะซึมเศร้าเนาะ
ค่ะ อา
อันแรกเลยคือเกี่ยวโยงผ่านเรื่องของภาวะซึมเศร้านะครับเขาก็พบว่าภาวะซึมเศร้าเป็นความเสี่ยงที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในคนสูงอายุนะครับ
ค่ะ
ภาวะซึมเศร้าอาจจะเป็นความเสี่ยงที่มีผลทำให้ความเสี่ยงของการเกิดภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยความที่คนไข้ที่เศร้าเนี่ย
ค่ะ
มักจะดูแลตัวเองน้อยลง
อืม
จะใช้ชีวิตเพราะส่วนหนึ่งของความเสี่ยงของการเกิดสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิต เพราะหลายเรื่องที่ผมว่ามาเมื่อกี้เนาะรวมถึง
ค่ะ
เรื่องของโรคประจำตัวนะครับทำให้คนไข้ซึมเศร้าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองไม่ไปติดตามการรักษาไม่รักษาความดันที่มันสูงนะครับคุมน้ำตาลลดน้ำหนักลดไขมันคุมอาหารอย่างเงี้ยก็ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้มันเพิ่มขึ้น นะครับแล้วในขณะเดียวกันเจ้าซึมเศร้าเองเนี่ยตัวมันเองก็มีผลกับสมอง นะครับมีผลกับความเสียหายที่เกิดขึ้นในสมองนะครับ
ค่ะ
เราพบว่านอกจากมันจะเพิ่มความเสี่ยงของการ เกิดภาวะสมองเสื่อมแล้วเนี่ย ตัวมันเองเนี่ยอาจจะเป็นอาการนำ หมายความว่าคนไข้สมองเสื่อมบางคนเนี่ยเริ่มต้นด้วยภาวะซึมเศร้า
อืม
เป็นเพราะซึมเศร้าเองเนี่ย มันจะมีอาการด้านสมาธิความจำเป็นอาการหนึ่งในภาวะซึมเศร้าอยู่แล้วในคนสูงอายุ
ค่ะ
นะครับดังนั้นเราก็จะเจอคนสูงอายุคนหนึ่งที่เศร้าด้วยความจำไม่ค่อยดีด้วย มารับการตรวจอย่างนี้เป็นต้น ก็ดูว่าเห็นชัดเจนว่าเป็นซึมเศร้า
ค่ะ
เราก็บำบัดพอบำบัดเสร็จแล้วปรากฏว่า ซึมเศร้าหายอารมณ์ดีขึ้นแต่ความจำยังไม่ดี
อา
แล้วบางคนผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราเห็นอาการมัน ความจำมันเหมือนเสื่อมเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมชัดเจนในตอนหลังๆอันเนี้ยื
ค่ะ อ ม
ภาวะซึมเศร้าเองก็เลยเป็นเรื่องของความเสี่ยงหรือว่าเป็นอาการนำ ของการเกิดภาวะสมองเสื่อมแล้วจริงๆไม่ได้เฉพาะอัลไซเมอร์นะครับ หลายๆคนเป็นสมองเสื่อมจากโรคหลอดเลือดสมองก็เกิดอารมณ์ซึมเศร้าให้เห็นชัดเจนได้นะครับ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45 พลัส ค่ะ